君と夏の終わり将来の夢
สวัสดีครับ ขอต้อนรับกับรีวิวแรกจาก Practical Food และร้านซูชิจานละ ยี่สิบ บาท จาก Sushi Express กัน โดยร้านนี้นะครับเพิ่งเปิดสาขาแรกที่ประเทศไทยที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นเอง เริ่มต้นนะครับจากหน้าห้างฝั่ง เค เอฟ ซี เนี่ยเราเดินเข้าประตูมาแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมา จะเจอร้าน Sushi Express อยู่ทางขวามือเราเลยครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นลดราคาจากจานละ สามสิบ บาทเหลือเพียง ยี่สิบ บาท จนถึงสิ้นเดือนตุลานี้เท่านั้นครับ โดยทางร้านนะครับมีหน้าต่างๆให้เลือกมากมาย ตามนี้เลย รวมไปถึงของแพงอย่างไข่หอยเม่น ทูน่าซูชิ แซลมอนซาซิมิ และไข่แซลมอนก็ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ว้าว บรรยากาศภายในร้านนะครับค่อนข้างเล็กแล้วก็เป็นแบบบาร์ทั้งหมดโดยที่จุคนนั่งได้ถึง หกสิบ คนครับ ไปเริ่มกินกัน เมื่อพนักงานพาเรามาที่โต๊ะนะครับ เราก็จะพบกับชุดตะเกียบแล้วก็ถ้วย โชยุ และก็ชาเขียวร้อนแบบบริการตัวเอง พร้อมก๊อกน้ำร้อนแบบซูชิบาร์ของญี่ปุ่น ตรงนี้ฟรี แต่ถ้าใครต้องการน้ำเปล่าหรือน้ำอัดลมทางร้านก็มีบริการ แต่ต้องเสียเงินเพิ่มครับ กลับมาที่สายพานซูชินะครับ จะเป็นสายพานแบบเดี่ยวทั้งร้าน ชอบจานไหนก็หยิบจานนั้นได้เลย ยี่สิบ บาทเท่ากันทุกจาน ซึ่งผมก็ขอลองของแพงแบบทูน่าซาซิมิ ตัวเนื้อปลาแดงสดดีไม่เหม็นคาว ความอร่อยเมื่อเทียบกับราคาถือว่าดีครับ ตามมาด้วยแซลมอนโร ในส่วนของเนื้อแซลมอนก็ไม่คาว แต่ก็ไม่เด้งสักเท่าไหร่ แซลมอนซาซิมิที่ผมแอบทานไปก่อนชิ้นหนึ่ง ไข่หวาน ทูน่ากระป๋อง และหน้าอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเมื่อเราเปิดฝาพลาสติกออก ก็จะให้ใส่กลับไปที่จุดคืนฝาพลาสติกบนสายพานแบบนี้ครับ ในส่วนของขิงดองบนสายพาน พนักงานให้เรายกตักใส่ถ้วยแบบนี้เองครับ เนื่องจากสายพานค่อนข้างเร็วมาก ก็ต้องระวังกันนิดหนึ่ง ในวันนี้นะครับที่ผมนั่งทานเนี่ยซูชิก็ออกมาเรื่อยๆเลย ด้วยความตั้งใจของเชฟและพ่อครัวกว่า สิบ คน ถ้าซูชิจานไหนไม่มีบนสายพาน ก็สามารถแจ้งพนักงานได้ครับ ทางเชฟจะทำเพิ่มให้บนสายพาน ไม่มีการยกมาเสิร์ฟ ยกเว้นโรลทั้งสามหน้า เราต้องสั่งพนักงานและพนักงานจะมาเสิร์ฟให้เราทีหลังครับ ซึ่งตัวโรสาหร่ายก็หอมดีครับ แต่ผักเยอะไปหน่อย มื้อนี้ผมตบท้ายด้วยผักบรอกโคลีและของหวานอย่างชีสเค้กหอมๆ ซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนท่านอื่นมากเกินไป เราจึงใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาที โดนกันไป ยี่สิบ จานกับราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง ในส่วนของรสชาติถือว่าสมราคาครับ มีอร่อยกับเฉยๆปะปนกันไป อย่างไรช่วงโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้ก็แวะไปลองกันได้นะครับ และฝาก channel ด้วยนะครับกับ Practical Food สวัสดีครับ